สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
ครีมทาฝ้าเมลามี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า กลายเป็นเพลงฮิตติดเทรนด์ cover กันไปค่ะสำหรับซิงเกิลที่มีชื่อว่าอสูรกาย ของอินดี้หนุ่มหล่อเสียงดีกานต์ ทศน จนทำเอาแฟนๆงงหนักมากว่าต้นฉบับที่แท้จริงเป็นของใคร ถึงขนาดมีคอมเมนต์ใต้คลิปที่หนุ่มกานต์ร้องแล้วบอกว่าร้องดีกว่าต้นฉบับอีก เอ้า แต่เพลงนี้มันของหนุ่มกานต์ไม่ใช่เหรอคะ แบบนี้หนุ่มกานต์เขาจะรู้สึกยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
คือเพลงนี้ตกอยู่กับศิลปินหลายคนมาก ทั้งพี่เก่งทัชยะ พี่เจนนี่ น้องลิลลี่ พี่นุกธนดล เพราะว่าหลักๆแล้วสี่คนนี้ cover และยอดวิวค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทำให้คนเข้ามารู้จักเพลงนี้เยอะมากขึ้น แล้วก็คนเนี่ย ก็เข้าใจผิดกันไปต่างๆนานาด้วยความที่คนเข้าไปฟังแต่ละเวอร์ชันเยอะว่าเป็น ของพี่เก่งบ้างของคนนั้นคนนี้บ้าง แต่ก็ต้องขอบคุณศิลปินทุกๆท่านที่ cover เพลงอสูรกายทำให้เพลงอสูรกายเป็นที่ได้รับความนิยมและทำให้คนรู้จักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องขอบคุณทุกๆศิลปินทุกๆคนที่ cover ครับ การแกล้งครั้งนี้เกิดจากผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งในไมค์ทองคำที่ผมไปร้องเพลงอสูรกายไว้นะครับ เขาบอกว่าร้องเพราะกว่าต้นฉบับเสียงก้องกังวานมาก ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันฮาดีนะ ก็เลยเอามาตัดเป็นคลิปฮาๆลงโซเชียล และคราวนี้ใน TikTok นี่คนดูและกระแสตอบรับแบบเยอะมาก แล้วก็ฮากันกระจายเลยนะครับ เขาก็แบบมาอำมาอยู่ว่าเอ้ย แล้วไปฟังต้นฉบับที่ไหนมา คราวนี้เจ้าตัวเขามาคอมเมนต์ตอบกลับผมเองเลยใน TikTok นะครับว่า คือความจริงแล้วเนี่ยเป็น account เขาแต่ว่าแม่เขาเป็นคนเล่น แล้วคราวนี้แม่เขาต้องการจะสื่อว่า ตัว master ต้นฉบับเนี่ยมันเสียงอะสู้ในไมค์ทองคำไม่ได้ เสียงในไมค์ทองคำนี่ก้องกังวานกว่า แต่คราวนี้คุณแม่เขาเหมือนสื่อไม่ ทำแบบอธิบายไม่ค่อยเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่นำ ให้ผมมาสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนได้ ถ้าถามถึงเรื่องน้อยใจไหมตัวผมเองไม่เคยน้อยใจเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถือว่าเป็นโอกาสสำหรับผมในทุกๆเหตุการณ์เลย การที่ผมโดนแกล้งผมก็เอาสิ่งที่โดนแกล้งเยอะๆนี่แหละมาทำเป็นคอนเทนต์เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่าผมคือต้นฉบับเพลงอสูรกาย พอทำเข้าทำเข้าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนรู้จักผมเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ ผ่านการโดนแกล้งของแต่ละคอมเมนต์นี่แหละ ก็ต้องขอบคุณแต่ละคอมเมนต์ที่เข้ามาแกล้งผมทำให้คนเริ่มรู้จักผมเพิ่มมากขึ้นนะครับ อยากฟังของเวอร์ชั่นใครก็ฟังได้เลย ผมไม่ได้ซีเรียสว่าจำเป็นต้องมาฟังของผม เพราะว่า หลายๆความคิดหลายๆแต่ละทัศนคติของแต่ละคนก็ฟังเพราะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะฟังเวอร์ชันผมไม่เพราะเวอร์ชันคนอื่นเพราะก็ไปฟังของคนอื่นก็ได้แต่บางคนอาจฟังเวอร์ชันผมเพราะก็ยินดีครับแล้วก็อยากฝากถึงทุกคนที่แกล้งผมแกล้งมาเยอะเลยครับผมชอบ
ก็กลายเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักกันไปนะคะ เอาเป็นว่าย้ำกันอีกสักครั้งนะคะว่าเพลงอสูรกายต้นฉบับก็คือหนุ่มกานต์ ทศนนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย